สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับร้านแม็กมอไซค์นะครับผมก็เป็นช่อง YouTube นะครับที่ทำเกี่ยวกับการรับซื้อขายรถมอเตอร์ไซค์มือสองนะครับผมรถที่เห็นจอดอยู่ด้านหลังผมนะครับเป็นรถบ้านแท้ๆนะครับผมไม่ใช่รถประมูลนะครับผมรถร้านเรามีมากถึง เก้าสิบ คันเลยนะครับลูกค้าสามารถไปดูรถเพิ่มเติมได้ที่หน้าเว็บไซต์ของทางร้านเองเลยนะครับผมที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม ซี มอไซค์ ดอท คอม นั่นเองนะครับผมแล้วก็นอกเหนือจากนี้นะครับทางร้านเรานะครับยังให้บริการรับซื้อรถมอเตอร์ไซค์มือสองทุกรุ่นนะครับทั่วประเทศไทยเลยนะครับผมใครอยากจะขายรถรุ่นไหนนะครับง่ายๆเลยนะครับเพียงแค่แอดไลน์มาที่ ไอ ดี ไลน์ แอดไซน์ เอ็ม ซี หนึ่งสามสามหนึ่ง มีตัวแอดนำหน้าด้วยเดี๋ยวผมประเมินราคาให้ไปรับรถให้ถึงหน้าบ้านพร้อมกับจ่ายเงินสดให้ทันทีนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับมีการทำเอกสารสัญญาซื้อขายอะไรให้ครบชัดเจนหมดเลยนะครับผมไม่ต้องห่วงเลยว่าจะมีปัญหาไปถึงลูกค้านะครับที่มาขายรถให้กับทางเรานะครับเพราะร้านเรานะครับมีการจดทะเบียนพาณิชย์นะครับและมีการจดทะเบียนร้านรับซื้อของเก่านั่นเองนะครับผมสบายใจหายห่วงได้เลยนะครับแล้วก็วันนี้นะครับผมไปได้รถบ้านสวยๆมาอีกหนึ่งคันอีกแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปรับชมกันนะว่าวันนี้ได้รถอะไรเข้ามานะครับผมไปดูคลิปกันได้เลย มีใครรู้จักรถรุ่นนี้ไหมครับนั่นก็คือเจ้า gpx Demon Gr นะครับผมเป็นตัวหนึ่งร้อยห้าสิบรอบนี้นะครับจะได้มาเป็นสีส้มหล่อๆแบบนี้เลยนะครับคันนี้จะเป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับผมแล้วก็เลขไมล์เนี่ยใช้งานมาน้อยมากเพียงแค่ หนึ่งพัน กิโลเท่านั้นเองนะรถเนี่ยเรียกได้ว่าสภาพสวยๆเลยนะครับใครที่อยากได้รถรุ่นนี้นะในเมื่อก่อนเนี่ยราคาเนี่ย สามหมื่น กว่าบาท สี่หมื่น กว่าบาทมือสองนะเดี๋ยวนี้ราคาเนี่ยเหลืออยู่แค่ไม่กี่บาทแล้วนะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันว่าสภาพตัวรถคันนี้เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับผม ก็รถคันนี้นะครับบอกก่อนว่าเดิมๆเลยนะครับเพิ่มเติมก็คือแค่ว่าถอดกระจกมองข้างออกนะครับผมอ่านี่ตรงนี้นะครับปกติมันจะมีกระจกมองข้างอยู่ตรงบริเวณหูตรงนี้นะครับอ่านี่เจ้าของเขาถอดออกนะเพื่อให้รถมันดูแบบสวยขึ้นดูเรียบๆประมาณนี้นะแล้วก็ใส่เป็นน็อตแต่งอะไรพวกนี้แทนนะครับในส่วนของไฟด้านหน้าเนี่ยนะครับรถรุ่นนี้นะครับ gpx เขาจะมีไฟ daytime แบบนี้มาให้ด้วยเห็นไหมอันนี้ผมเปิดสวิตช์ on เอาไว้ให้อยู่นะครับก็คือจะให้ดูเลยว่าแสงไฟหน้าเนี่ยนะเขาจะเป็นแสงสีขาวแบบนี้ออกมาแล้วก็ตัวโคมเนี่ยเป็นแบบ แอล อี ดี เดี๋ยวพอเวลาสตาร์ทเครื่องนะเขาจะมีไฟเป็นสีขาวออกมานะครับก็คือแบบหล่อๆเลยแล้วรูปทรงเขาดูเหมือนอะไรเหมือนกับเจ้าดูเคตินะแต่เป็นดูเคติแบบย่อส่วนนั่นเองนะครับผมโช้คคู่หน้าจะได้มาเป็นสีทองนะครับหล่อๆแบบนี้นะครับบังโคลนด้านหน้ามีจอบังโคลนมาให้นะครับทั้งสองฝั่งจออะไรต่างๆก็คือยังอยู่ครบนะครับไม่มีข้างไหนกระเด็นหลุดหายออกไปนะครับผมยางรถนะครับคันนี้จะได้เป็นยางเดิมๆอยู่นะครับลองดูสภาพดอกยางซะก่อนนะครับยังไม่มีแตกลายงานะครับยางก็คือยังใหม่อยู่นั่นเองนะครับผมแล้วก็ด้านหน้าจะได้มาเป็นปั๊มเบรกนะครับมีแบบจานเบรกมาให้นะครับผมแล้วก็มาดูกันในส่วนของชุดสีด้านข้างตัวรถกันอ่านี่ด้านข้างตัวรถนะครับก็จะแบบดูคลีนๆนะครับเพิ่มเติมก็คือมีการใส่ในเรื่องของอ่าตัวไฟเลี้ยวนะครับที่เป็นแบบฝังปกติมันจะเป็นไฟเลี้ยวแบบก้านยื่นนะครับแต่นี่คือเขาใส่เป็นแบบฝังมาให้นะแล้วก็จะมีติดสติกเกอร์นะครับเพื่อความสวยงามนิดนึงนะตอนแรกผมก็กะว่าจะลอกออกให้นะครับผมแต่ทีเนี้ยกลัวว่าเวลาลอกออกมาเนี่ยเดี๋ยวสีมันจะเพี้ยนนะครับผมอ่าอ่าแต่จริงๆเนี่ยดูแล้วไม่น่าจะเพี้ยนนะเพราะว่ารถเนี่ยสียังค่อนข้างที่จะเข้มอยู่เลยนะแต่ดูแล้วมันก็แบบเฟี้ยวไปอีกแบบนึงนี่ประมาณนี้นะครับก็เลยติดเอาไว้ให้ดีกว่านะครับผม อกชายล่างอะไรต่างๆ ก็คือยังมีอยู่ครบเหมือนเดิมนะครับ ชุดสีทางด้านหลังนะครับ ก็ยังดูสวยงามตามปกตินะอ้อลืมบอกไปตัวนี้นะครับเขาจะได้เครื่องยนต์มา หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี นะครับ นี่เขาจะมีเขียนนะครับว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ จี อาร์ นะก็คือเป็นบ่งบอกถึงขนาด ซีซี แล้วก็ชื่อรุ่นของเขานั่นเองนะครับในส่วนของด้านหลังเนี่ยเขาจะถอดบังโคลนเดิมออกนะ แล้วก็ใส่เป็นตัวท้ายสั้นแบบนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนไฟเลี้ยวเป็นไฟเลี้ยวแบบฝังเหมือนกันนะครับอ่าเหมือนกับทางด้านหน้าเลย ชุดสีนะครับทางด้านฝั่งนี้นะครับ สวยไม่แพ้กับทางด้านฝั่งนั้นเลยนะครับรถก็คือคันนี้เนี่ยไม่มีการเกิดอุบัติเหตุรอยล้มหรือว่ารอยชนนะ เจ้าของซื้อมาแทบจะไม่ค่อยได้ใช้นั่นเองนะรถส่วนใหญ่เนี่ยคันนี้จะเป็นรถสายจอดเลยนะครับผมสติกเกอร์คำตรงคำเตือนอะไรต่างๆนะครับก็คือยังมีติดมาครบเหมือนเดิม ในส่วนของเลขไมล์นะครับคันนี้จะวิ่งมาเพียงแค่ หนึ่งพันสามร้อย กิโลเท่านั้นเองนะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นไมล์แท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่มีการกลับกอไมล์อย่างแน่นอนนะครับ ตัวหน้าจอนะก็จะบ่งบอกค่าต่างๆได้นะครับอ่าอย่างเช่นการดูทริปนะครับผมอ่านี่แล้วก็มีบอกเวลารอบเครื่องยนต์นะครับเกียร์นะครับมีตำแหน่งเกียร์นะครับผมแล้วก็มีบอกความเร็วน้ำมันนะครับประมาณนี้นะครับ อันนี้น่าจะเป็นปุ่มเปลี่ยนสีนะเปลี่ยนสีของตัวหน้าจอได้ด้วยนะครับผมถ้าผมจำไม่ผิดจะได้ประมาณสามสีนะครับผมก็จะมีสีออกส้มๆแบบนี้สีน้ำเงินแล้วก็สีส้มสีเรียกว่าสีแดงแล้วกันนะอ่าเดี๋ยวสีชื่อมันจะซ้ำกัน แล้วก็ตรงนี้จะมีช่องสำหรับเอาไว้ชาร์จโทรศัพท์มือถือให้นะครับ ตัวประกับนะครับก็จะมี สวิตช์แดงนะครับดับเครื่องยนต์นะครับแล้วก็จะมีเปิดปิดไฟหน้านะครับผมอ่านี่ตรงนี้ก็จะเป็นโช้คนะครับรุ่นนี้จะใช้เป็นระบบคาบูนะจะไม่ใช่หัวฉีดนะครับแล้วก็จะมีสวิตช์พาร์ทไฟตรงนี้นะครับไฟไฟสูงไฟต่ำไฟเลี้ยวแต่นะครับอ่าหลักๆก็จะประมาณนี้นะครับผม เรามาลองสตาร์ทนะครับเพื่อฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับอ่านี่เดี๋ยวอันนี้เอาสวิตช์ตรงนี้ลงก่อนนะครับแล้วก็กดปุ่มนี้เดี๋ยวรถต้องบอกก่อนว่าอ่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวคาบูนะครับอ่านี่เวลาสตาร์ทนะเครื่องปกตินะครับนี่เดี๋ยวกดให้ดูเลย สตาร์ทติดง่ายๆนะครับครั้งเดียวแบบนี้นะครับผมเมื่อกี้นี้ลืมให้ดูไปนะครับ โช้คนะครับผมผมยังไม่ได้เปิดนะอันนี้คือตำแหน่งปิดนะครับผมถ้าเปิดก็คือผลักลงมาแล้วก็รอบเครื่องยนต์นะครับจะอยู่ตรงนี้เห็นไหมมีรอบเครื่องยนต์ด้วยเดี๋ยวเรามาดูกันที่ในเรื่องของแสงไฟหน้ากันก่อนนะครับอ่านี่แสงไฟหน้านะครับ อ่านี่ไฟหน้านะครับอันนี้ก็จะเป็นไฟแสงสีขาวนะครับนี่แล้วก็จะมีไฟสูงนะครับไฟสูงก็จะติดออกข้างแบบนี้นะครับผมอ่านี่ไฟสูงไฟต่ำใช้งานได้ไฟเลี้ยวล่ะอ่าไฟเลี้ยวนะครับดูจากฝั่งนี้ก่อน นี่ฝั่งนี้ติดนะครับอีกฝั่งหนึ่ง อ่ามาดูด้านหลังกันต่อนะครับ ไฟเลี้ยวก็คือติดหมดนะครับทั้งสี่ฝั่งนะแล้วก็ ไฟท้ายนะครับอันนี้จะเป็นไฟแบบธรรมดานะยังไม่ได้กำเบรก อ่า อ่านี่แสงไฟเบรกมานะครับปกตินะครับผมทุกอย่างสามารถใช้งานได้ตามปกติเลยนี่หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับ คราวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงของเครื่องยนต์รถกัน <coughs> อ่านี่นะครับเสียงเครื่องยนต์ก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้คือเป็นเสียงแบบอ่าตัวรถเนี่ยมันจะเป็นแบบรุ่นลอดเอ่อเสียงท่อเนี่ยลอดใต้ท้องแบบนี้นะครับก็คือแบบมันอยู่ใกล้กับเครื่องยนต์เลยนะแบบแทบจะไม่ผ่านอะไรเลยก็คือแบบเดินมาปุ๊บออกเลย ลองเบิ้ลกันสักนิดนึงนะดูว่ามีควันไหม อ่าแล้วก็ลองดูจากด้านบนบ้าง เออหลักๆก็จะประมาณนี้นะครับ คราวนี้นะครับผมเราจะมาสรุปคะแนนตัวรถกันนะครับเนื่องจากว่ารถคันนี้เนี่ยมันเป็นรถแบบสายจอดเลยนะจอดจริงๆนะครับผมผมให้ดูนะว่ารถจอดไม่จอดนะดูนี่มีปลวกด้วยขึ้นทำรังเลยนะครับผมอ่าอันนี้ก็เป็นคราบสกปรกนิดนึงนะปลวกอะไรทำรังประมาณนี้หน่อยนึงนะครับผมคาร์บูเรเตอร์เดิมนะครับอ่านี่รถก็สายจอดจริงๆวิ่งแค่พันโลเท่านั้นเอง คันนี้นะครับตีว่าคะแนนเนี่ยผมให้โดยรวมนะครับอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ส่วนเรื่องราคาขายเนี่ยคันนี้ผมตั้งราคาขายให้นะครับอยู่ที่
สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท
ราคานี้นะครับเรารวมการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีก่อนที่จะส่งมอบรถคันนี้ให้กับลูกค้าตัวรถเรามีการรับประกันเครื่องยนต์ให้อีกสามสิบวันมีการรับประกันเกี่ยวกับการโอนให้แล้วก็ที่ร้านมีบริการจัดส่งให้ทั่วประเทศไทยเลยไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ในกรุงเทพหรือว่าอยู่ต่างจังหวัดสามารถจัดส่งให้ได้หมดและก็รองรับการเก็บเงินปลายทางที่หน้าบ้านของลูกค้าเองอีกด้วยหรือถ้าเกิดหากใครนะครับอยากจะเข้ามาดูรถคันจริงก็สามารถมาได้เลยที่ซอยเพชรเกษมเจ็ดสิบเจ็ดหากมาไม่ถูกนะครับโทรหาได้เลยที่เบอร์มือถือ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์ สาม เก้า หก หรือจะแอดไลน์ร้านมาก็ได้ที่ ไอ ดี ไลน์ แอท ไซน์ เอ็ม ซี หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง มีตัวแอดนำหน้าด้วยนะครับผมก็สามารถทักไลน์เข้ามาได้ไม่ว่าจะเป็นสั่งซื้อรถจองรถหรือว่าอยากขายรถนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ทั้งหมดเลยนะครับผมแล้วก็วันนี้นะครับก่อนที่เราจะจะลาจากกันนะก็ขออนุญาตนะครับฝากลูกค้าอย่าลืมที่จะกดติดตามกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง YouTube ช่องนี้กันเอาไว้นะครับเพราะว่ารถที่ร้านเราเนี่ยจะเป็นรถบ้านแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับจะไม่ใช่รถประมูลมานะครับผมก็จะมารีวิวถ่ายทำให้ดูแบบนี้นะครับว่าสภาพตัวรถอะไรต่างๆเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับและถ้าเกิดใครอยากจะซื้ออยากจะขายนะครับก็อย่าลืมนึกถึงร้าน เอ็ม ซี มอไซค์เอาไว้ด้วยนะครับวันนี้ก็ฝากร้านเอาไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ